ก็ยากอยู่นะลายเนี้ย
ยังมีอีกสามลูกพี่ สามยอด
แต่ทีเนี้ย
ว่าตรงนี้ลมเย็นนะพี่นึง
มีคนขุดไว้ไง
ตรงนี้เย็น
มันคือพี่หนึ่งนี่แหละที่ขุดไว้ เลยต้องย้ายหลายกันหมดเรื่องเลย มาไม่ได้จริงวะนึง
จึกเลยเนาะ มันมันแฝดล้อลอยเลยอะพอต่ำปึ๊กนี่ล้อลอยเลย เอาหินไปใส่
ลมสบาย
ฮะ
ไปขย้อยก็มันดีกันนะ
ตรงไหนพี่ หลุมไหน
ทางนึงอะ
ไว้อะ ติดยังไงก็ติด
ร้อยร้อยห้า เล็กหมากับเราแต่แรกแล้ว หลังใครอีกอะไม่ว่าหลังมีรถอีกอะ เล็ก เล็กย้อนกลับย้อนกลับ ย้อนกลับย้อนกลับ กลับหลังมาก่อนกลับหลังก่อน
ไอ้ปอนไปทางพิษแล้วนะ
ภาวะเข้ามาของวา ภาวะนี่ถูกแล้วสามร้อยขี่ง่ายกว่า ภาวะเขาไอ้ภาวะบอกอะ ได้
ได้ได้
ที่ถอดกองทำอะไรมัน
ตอนบอกมันก็ไม่ให้
เรียกไปน้ำมันพ่วงนะ แล้วเปิดถังหน้าปิดบล็อกหลังไป
หมดแล้ว
ขึ้นทำไม
น้ำมันเล่นเล่นก็ต้องงอหมดแล้ว
ดากระจายขึ้นทางนี้ลงทางนี้ไง
ไม่เห็นนะ เย็นลงไปต้องไหวนะข้าวเจ็บนะ
ไม่ไหว
ฮะ ปกติ ว่ามันไม่ใช่มัน
เดี๋ยวเราลงไปนู่นแล้วใช่ไหมพี่
นี่ไม่มีแรงเยอะเหมือนพ่อ ได้เปล่า เมื่อก่อนขี่ไม่เป็น
น้ำไม่ได้ออกมาด้วย
เฮ้ยคันเร่งเบาไปเปล่า
น้ำเลย
เมื่อกี้ที่มันปกปกปกแล้วกูบินจะหมดแล้วนะ
พักหายใจแล้ว
มาบ้างไงเลยแล้วไปเลย
ไม่ทำดีบ้ามา
เอายังโอมไม่มาเหรอวันนี้
พาเมียไปไง